อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Jodd Fairs นะจ๊ะ มีคนมาไลฟ์สดด้วย อันนี้เราอยู่ฝั่งเซ็นทรัลพระราม 9เดินออกมานะ ก็จะมีสองโซนเป็นโซนที่ ติดเซ็นทรัลใช่ไหมแล้วก็มีฝั่ง ที่ต้องข้าม คลองมานะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นเน้นของกิน คนมาเดินก็จะเป็นฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งซะส่วนใหญ่ โรตี คนไลฟ์สดด้วย ร้านต้องดังแน่เลยเนี่ยคนยืน นี่คนจีน นะครับ เราก็ตัดกำลังตัวเองได้กินข้าวมาแล้ว อันนี้ร้านอะไรเนี่ยโคตรเล้งกระทะกระมังแซ่บ ครับมีฝรั่งฝรั่งมาเดิน ที่นี่น่าจะคนเยอะกว่า ของ ไดนามิตนะ เพราะว่า มันอยู่ติด เซ็นทรัลนะ เนี่ยอันนี้เป็นของกิน ลุงอ้วนอีสานกระเป๋า นี่อะไรเนี่ย ฟางโก ก็มีคนไลฟ์สดกัน เยอะพอสมควร คนจีนมาไลฟ์สดแล้วนี่เป็น กินเบียร์เว้ย เฟรชมี ของที่นี่ดูแบบเหมือนจะแบบ ถูกกว่าไดนามิต ของจะมีค่าคล้ามีของแพงของถูก ฝั่งนู้นเป็นอะไรเนี่ย ยูนิลิเวอร์ นะครับฝั่งนู้นก็มีร้าน ฝั่งนี้ก็มีร้านญี่ปุ่น เกาหลีเยอะไหมฝั่งนู้น จะเปิดแก๊ปรับลูกค้าตรงนี้ก็ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้มัน 2 ทุ่มกว่า <laughs> ฝั่งนู้นก็โอ้โห นะ 2 ทุ่มกว่าเราก็ ไปแล้ว เดินซอยเนี่ยเดี๋ยวเดินเท่านี้แล้วกันนะ ซอยนี้ก็จะเป็น ของ วินเทจหรือเปล่า กางเกงช้างมีเยอะหลายร้านมาก คนจีนคนเกาหลีมาเที่ยวกันเยอะมาก อันนี้กินอะไร แอบดูหน่อย อันนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ ราคานักท่องเที่ยว ฟังจากคนที่เดินผ่านมาผ่านไปนะจะเป็นชาวจีน นะครับ ชาวจีนซะส่วนใหญ่ ชาวจีนชาวเกาหลี อ่ะนะ เดี๋ยวว่าใครว่างก็มาเดินเล่นกันแล้วกันนะ